ล่าตัวบิ๊กไบค์ขับตัดหน้าทำอาสาสาวกู้ชีพอุบล รถพลิกคว่ำตาย ญาติจี้ขมาศพ จากกรณีที่โซเชียลแห่แชร์คลิปตามหาคนที่ขี่บิ๊กไบค์คันหนึ่ง ขับปาดหน้ารถกระบะ จนทำให้รถกระบะพลิกคว่ำซึ่งมีพลเมืองดีเห็นเหตุการณ์ และพยายามขับรถไล่กวดตามแต่ไม่ทัน ซึ่งคนในรถกระบะอาการค่อนข้างสาหัส สมองได้รับการกระทบกระเทือน ล่าสุดเสียชีวิตแล้ว ทั่วทั้งจังหวัดอุบลราชธานี จึงช่วยกันแชร์คลิปนี้ เพื่อตามหาคนที่ขี่บิ๊กไบค์ให้ออกมารับผิดชอบ ล่าสุดที่หมู่บ้านตากแดด ตำบลตากแดด อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี สถานที่จัดงานศพของนางสาวฉันหทัย เอี่ยมสังทอง อายุ 23 ปี ผู้เสียชีวิต บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า นายณัฐพลพรหมมา แฟนของผู้เสียชีวิตกล่าวว่า อุบัติเหตุเกิดขึ้นระหว่างที่แฟนขับรถมุ่งหน้าไปทำงาน ส่วนตัวก็แยกไปทำงานต่างคนต่างไป กระทั่งหลังเกิดเหตุได้ประมาณ 5 นาที เพื่อนของตนโทรมาบอกว่า แฟนประสบอุบัติเหตุ ตนจึงรีบไปดู แต่เมื่อไปถึงจุดเกิดเหตุ แฟนถูกนำส่งโรงพยาบาลแล้ว ตนจึงได้รีบตามไปที่โรงพยาบาล พบว่าอาการสาหัสต้องผ่าตัดด่วน จากนั้นมีพลเมืองดีโทรมาแจ้งว่า เห็นเหตุการณ์ก่อนเกิดเหตุ มีหนุ่มขี่บิ๊กไบค์ปาดหน้ารถกระบะของแฟน จนทำให้รถเสียหลัก เกิดอุบัติเหตุ และขี่หนีไปโดยไม่ได้ลงมาดู ทั้งนี้แฟนของตนเคยทำงานเป็นอาสากู้ภัย จึงมีเพื่อนฝูงช่วยกันแชร์คลิปที่พลเมืองดีส่งมาให้ เพื่อติดตามตัวคนที่ขี่บิ๊กไบค์ให้มารับผิดชอบกับความสูญเสียที่เกิดขึ้น นอกจากนี้คืนก่อนเกิดเหตุ แฟนของตนขับรถชนสุนัข เพราะสุนัขวิ่งตัดหน้ารถ แต่แฟนไม่ได้รับบาดเจ็บ ตนก็ไม่ได้คิดว่าจะกลายเป็นลางร้าย หรือเป็นลางบอกเหตุแต่อย่างใด ด้านนางสาวปริศนามีทองคำอายุ 34 ปี พี่สาวผู้เสียชีวิต กล่าวว่า ตนเป็นผู้ปกครองดูแลน้องแทนแม่ที่เสียชีวิตไปแล้ว ส่วนพ่อก็แยกกันอยู่ในต่างจังหวัด ปกติน้องสาวจะขับรถไปทำงาน ในตัวเมืองอุบลราชธานีเป็นประจำทุกวัน ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ส่วนตัวอยากให้คนขี่บิ๊กไบค์ออกมามอบตัวกับตำรวจ รับผิดชอบกับสิ่งที่ทำลงไป ดีกว่าให้สังคมประณาม ตนพร้อมที่จะให้อภัย และหากมาขอขมาศพ ตนก็ยินดี ถ้าหากทำด้วยความจริงใจ และสำนึกผิดจริง ๆ ส่วนความคืบหน้าในการติดตามตัวคนขี่บิ๊กไบค์เบื้องต้นพอรู้เบาะแสบ้างแล้ว แต่ยังต้องรอหลักฐานเพิ่มเติม ซึ่งตนมั่นใจว่าตำรวจจะสามารถตามตัวคู่กรณีได้ในเร็วนี้